คนประเภทที่สองมามืดไปแจ้งตโมโชติปรายโน คนมามืดไปแจ้งนี่เกิดมาเป็นคนยากจนคนแค้น ทุกข์ยากลำบากแต่รู้ตัวเองว่าเมื่อตนเองเป็นคนมีทรัพย์น้อย ก็พยายามให้ทาน สร้างบารมีทานของตนเองให้มากข้าวน้ำโภชนาอาหาร เหมือนญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่ได้ทำนี้ สั่งสมบุญขึ้นทุกวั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 น เหมือนเก็บสะสมน้ำทีละหยดน้ำตกทีละหยดยังเต็มตุ่มเต็มไห เต็มภาชนะได้ฉันใดบุญก็ฉันนั้น เขาเกิดมายากจนคนแค้นแต่เป็นคนมีปัญญา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามามืดไปแจ้ง ก็เหมือนไม้ที่คดโคนแต่กลางดีตรง ปลายดีตรงไม่ค่อยเสียยังใช้ประโยชน์ได้ เหมือนคนที่เกิดมาแล้ว ทำบุญสร้างกุศลรู้ว่าตนเองต่ำต้อยพยายามสร้างทานบารมี หนุนไว้ศีลภาวนาบารมีหนุนไว้ บุญนี่แหละจะเป็นญาติมิตรสาโลหิตเป็นเพื่อนเป็น มิตรสหายเป็นญาติอย่างดีสำหรับ บุคคลผู้เกิดมาสำหรับคนมีปัญญารู้จักจำแนกแยกแยะ เอาปัญญามาใช้พิจารณาอย่างดี ทำปัญญาของตนให้เห็นจริงเห็นแจ้ง รู้จักจำแนกแยกออกว่าส่วนใดจะควรจะทำควรจะให้ตัดมัจฉริยะ ความตนีของตนเองออก นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่มามืดแต่ไปแจ้งตโมโชติปรายโน คนประเภทที่สาม มาแจ้งแต่ไปมืดนี่น่าเสียดายโชติตโมปรายโน มาแจ้งโดยยศโคจาตวนะตระกูลดีทุกอย่างแต่มัวเมา หลงกินหลงเล่นหลงเที่ยวหลงเพลิดเพลินกิเลสตัณหาในโลก พอมัวเมาแล้วไปมาดไม่สร้างทานศีลภาวนา กลายเป็นคนยากคนจนคนแค้นลำบากทุกข์ยาก เพราะว่า ไม่ได้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์เต็มที่เหมือนไม้ที่ตรง โคน โคนตรงแต่กลางคดปลายคดใช้ไม่ได้ กิ่งโน้มลงดินอยู่เรื่อย นั่นแหละมา แจ้งแต่ตัดไปมืดเพราะว่าตนเองไม่สร้างทานศีลภาวนาไม่มีญาติมิตรสาโลหิต คอยที่จะจุนเจือถึงจะมีญาติมิตรสาโลหิตก็แตกกระสานซ่านเซ็นหมดเพราะตนเองไม่สร้างทานศีลภาวนาบารมีไว้ ตัวเองจึงไม่มีทั้งญาติที่เป็นผู้คนและญาติโดยบุญกุศล กลายเป็นคนตกต่ำอนาถาไปได้ในที่สุดก็เหมือนคนไร้บ้านในปัจจุบัน ไม่ว่าประเทศไหนมีเหมือนกันหมด นี่คือลักษณะของคนที่ไม่ได้สั่งสมบุญ เวลาเกิดชีวิตเกิดมาแล้วยากจนคนแค้นลำบากทุกข์ยากอนาถา หาคนช่วยก็แสนจะยากไม่มีคนช่วยคิดจะช่วยเพราะว่าตัวเอง ไม่เป็นคนให้ไม่เคยให้ไม่เคยชักชวนเขาทำบุญสร้างกุศล นี่คือคนที่ไม่มีมิตรมีญาติทั้งโลกนี้และโลกหน้า คนประเภทที่สี่มาแจ้งไปแจ้งโชติโชติตโมประโชติโชติปรายโน มาแจ้งไปแจ้ง คนที่เกิดมาในยศโคตรชาติวรรณะตระกูลดี มีปัญญาสั่งสมบุญทานศีลภาวนา ชักชวนคนทำบุญสร้างทานศีลภาวนา บอกบุญคนสร้างคนชักจูงคน แนะนำคน ตัวเองทำด้วยชวนผู้อื่นสร้างด้วย เกิดมาจึงมีทั้งมิตรญาติสาโลหิตญาติโยมลองไปคิดดูเถอะ ผู้ที่มีปัญญานั้นจะเป็นอย่างนี้ จะสูงด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิพร้อมทั้งมีญาติมิตรสาโลหิต ที่ได้ทั้งญาติโดยธรรมอย่างท่านทั้งหลายที่มากันในวัดนี้ ได้มาสังคมได้มาสมาคมกับญาติธรรมใหม่ๆ เป็นผู้ที่ได้ใกล้ชิดกับคุณผู้มีบุญ ได้สร้างทานศีลภาวนาบารมีไว้ นี่คือบุญที่ตัวเองทำชวนให้คนอื่นทำ ญาติโดยสายโลหิตก็มีเยอะ ญาติโดยสายบุญก็มีเยอะแม้แต่อีกอย่างหนึ่งบุญที่ตัวเองสร้างนั่นแหละ ก็จะเป็นมหากุศลที่ติดตามคอยส่งเหมือนไม้ ที่ตรงทั้งโคนตรงทั้งกลางตรงทั้งปลาย ไม้ประเภทนี้แหละที่คนเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์ที่สุด เพราะว่าไม่มีคดโค้งไม่มีตาไม่มีงอไม่มีกิ่ง เสียหายไม่มีโพรง นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าคนเกิดมาเมื่อ ในโลกมนุษย์นี่มีอายุวันคืนเดือนวันปี 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่ใช้อยู่ในชีวิตในโลกได้ไม่เหมือนกันสักคน คนสี่ประเภทเนี่ยสู้ บุคคลผู้สร้างไม่ได้ คนผู้ไม่สร้าง ในทานศีลภาวนาไม่ชักชวนคนทำบุญจึงไม่มีญาติมิตรสาโลหิต เราดูเอาเถอะมนุษย์ในโลกนี้บางคนกลายเป็นคนตัวคนเดียวโดดเดี่ยว ไม่มีญาติมิตรสาโลหิตเป็นที่น่าสังเวช เห็นแล้วเลยสกูปชีวิตก็เป็นที่น่าสังเวชว่าเออหนอ คนประเภทนี้ก็มีอยู่ในโลกทุกข์ยากลำบากตัวคนเดียวโดดโดด แถมก็ยังไม่มีญาติมิตรสาโลหิตตายที่ไหนคนอยู่ไหนชื่ออะไรไม่รู้ ตายไปก็เป็นคนไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่าง แถมอีกประการหนึ่งญาติโดยบุญโดยกุศลเนี่ย ญาติโดยบุญโดยกุศลเนี่ยชักชวนกันทำบุญในสมาคมของคนทำบุญสร้างกุศลนั้น จะเป็นคนที่ไม่อิ่มบุญไม่รู้จักที่จะ อิ่มหน่ายในการสร้างบุญเพราะรู้ตนเองว่า สิ่งอื่นๆทรัพย์สินสมบัติ ทั้งหวีทั้งหมดไร่นา บ้านช่องญาติพี่น้องเรารู้แล้วว่าเราเอาติดตามไปไม่ได้สักอย่าง เราติดตามไปได้ไม่ได้สักคน ถึงเวลาแล้วเราก็ต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้น เราเกิดมาคนเดียว เราแก่คนเดียว เราเจ็บคนเดียว ที่สุดเราก็ตายของเราคนเดียว ถึงจะมีญาติมิตรสาโลหิต เราก็เอาติดตามส่งเราไปไม่ได้ ดูใจกันก็ดูแค่นั้นเอง นั่งดูใจเสร็จแล้วก็เศร้าโศกเศร้าโศกก็ร้องไห้ สูงสุดสังขารก็เอาไปทิ้งป่าช้า ถูกไฟเผามาลายมอดไหม้กลายเป็นขี้เถ้าไป แต่คนที่มีบุญนั้น สามารถที่จะนำเอาจิตวิญญาณนำส่งไปสู่สุคติได้ นำบุญของตนไปสู่ภูมิที่ดีขึ้นได้เพราะว่ามีมิตรลอยคอยรับ พุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโย ผู้สั่งสมบุญขึ้นนำสุขมาให้ บุญนี่แหละจะเป็นมิตรเป็นสหายนำจิตวิญญาณของคนผู้สร้างบุญสร้างทานสร้างศีล สร้างภาวนานี้ไว้ บุญจะเป็นเครื่องรองรับจิตวิญญาณเนี่ย ปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญจะเป็นเพื่อนสองมาคอยรับ ทุกคนทุกท่านที่สร้างบุญสร้างกุศลไว้ อย่างเช่นท่านธรรมิกะอุบาสก หลายๆคนพระเนมิราชชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าใน10 ชาติ สร้างบุญบารมีเทวดาก่อนจะลาลับดับขันเทวดามาเชิญชวน ไปอยู่เทวโลกธรรมิกะอุบาสกก็เช่นเดียวกัน หลายๆคนมหาอุบาสิกาวิสาขาท่านอนาถบิณฑิกะคฤหบดี ท่านทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้กล่าวนามมาในพระพุทธศาสนา แม้แต่ก็จะดับกิจลาลับดับขันจากโลกนี้ไป ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เทวดามารอรับเชิญไปอยู่สุคติเชิญไปอยู่สวรรค์ ชั้นนั้นชั้นนี้เอาราชรถมารอรับอัญเชิญขึ้นไปเสวยสวรรค์ ในสุคติภูมิ เพราะบุญนี่แหละ จะเป็น เพื่อนนำไปสู่โลกหน้าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินัง บุญจะเป็นเพื่อนสอง บุญจะเป็นมิตรเป็นสหายที่มาคอยรับเอาเรา ไปสู่โลกหน้า โลกหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ภพไหนภูมิไหน แต่คนที่สร้างบุญสร้างกุศลนี่ จะเป็นผู้ที่ถูกเทวดาเชิญชวนไปอยู่ด้วย อันนี้แหละมันแปลกตรงนี้ คนที่สร้าง บาปสร้างกรรม ไม่ต้องมีใครเชิญชวนมันลงไปของมันเองญาติโยมทั้งหลาย คนฆ่าสัตว์ก็ไปอยู่ในขุมที่ทรมานทรกรรมสัตว์ก็ไปถูกยมบาล ทรมานทรกรรมอยู่ในอบายภูมิโน่น คนที่สร้างบุญสร้างกุศล เช่นท่านอนาถมหาอุบาสิกาวิสาขาท่านธรรมิกาอุบาสก พระเจ้าอโศกมหาราชท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศลในตำนานอดีตแม้แต่กษัตริย์ล่วงแล้วจนถึงปัจจุบัน ท่านก็สร้างแต่สมขึ้นซึ่งบุญ นำสุขมาให้แก่ท่าน บุญนี่แหละจะเป็นเพื่อน จะเป็นมิตรเป็นสหายคอยรับ เอาเราหรือดวงวิญญาณของท่านผู้สร้าง ไปสู่สุคติภูมิ ไปเกิดในภูมิที่มีความสุขไม่มีความทุกข์ยากลำบาก เพราะบุญนี่แหละจะคอยรับ ญาติพี่น้องเราส่งได้ ก็นั่งดูใจกันแค่อยู่ที่บ้านที่โรงพยาบาลเท่านั้น แต่ว่าสังขารถูกเอาไปทิ้งป่าช้า อย่างดีก็ส่งถึงแค่ป่าช้า ส่งร่างสังขารไปเผาเท่านั้นเอง แต่บุญนี่สามารถติดตามเรามารอรับเอา พวกเราไปสู่สุคติภูมิ เพราะบุญบารมีที่เราสร้างไว้ไม่มีสูญหาย จะเป็นเพื่อนมาคอยรับอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่า เราไปที่ไหนถ้าเราพบมิตรญาติสาโลหิต เราจะภูมิใจมาก เราจะดีใจไปต่างประเทศพบคนไทยเราก็คุยมาจากจังหวัดไหนอยู่ยังไง เราก็จะมีความอบอุ่น ว่ายังมีมิตรสาโลหิตจากเมืองไทยพูดภาษาเดียวกันเข้าใจกันอย่างนี้เป็นต้นอย่างน้อยที่สุดเช่นคนเอเชียอย่างลาวไทยอย่างเนี้ย พูดภาษายังพอเข้าใจกันได้ พอพูดภาษาเข้าใจกันได้ ก็ชักชวนกันคุยกันเป็นที่ ได้ระลื่นหูได้ระลื่นจิตว่ายังมีมิตรสาโลหิตคนเอเชียด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น บุญนั้นเวลาไปสู่ปรโลกแล้ว คนที่ได้พบได้เห็น ก็มีแต่สิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองสร้างทั้งนั้น บุญทานข้าวน้ำโภชนาอาหารพระพุทธรูปผ้าจีวรผ้าผ่อนต้นสบาย จะเป็นมิตรรอรับคนใดที่ได้เห็นบุพกรรมก่อนที่จะตายจากโลกนี้ ถ้าไปเห็นโครงกระดูกไปเห็นซากผีอสุภะ อันนี้ไปไม่ดีแน่นอน ไปเห็นป่าเขียวขจีก็ไม่ดีแน่นอน นอกจากไปเห็นต้นโพเงินโพทอง ผ้าผ่อนท่อนสบายพระพุทธรูปที่ตัวเองได้ถวาย ผ้าห่มพระธาตุที่ตัวเองได้นำจิตวิญญาณเหลืองอาราม ทองคำที่ตัวเองได้บริจาค สร้างพระพุทธรูปพระสถูปพระเจดีย์นั่นแหละ มหากุศลได้บังเกิดนั่นแหละบุญจะมาเป็นที่รองรับ ยิ้มเทวดามารับ เชิญให้ไปสู่สุคติภูมิภูมิที่ตัวเอง ไม่นึกว่าจะได้ ไม่นึกว่าจะมีก็มีกับเขา จนในโลกมนุษย์แต่รวยในโลกหน้า โลกมนุษย์อายุ100 ปีจบแล้วแต่โลกหน้า ถ้าคนใดมีบุญไปเกิดในจาตุมหาราชิกา แค่เกิดในจาตุมหาราชิกาเนี่ย100 ปีทิพย์เนี่ย100 ปีทิพย์2 วัน ในโลก2 วันในโลก1 วันในโลกจาตุมหาราชิกาเท่ากับ50 ปีบนโลกมนุษย์2 วันในจาตุมหาราชิกาเท่ากับ100 ปีบนโลกมนุษย์ เวลามันแตกต่างกันมากเนี่ย นี่แหละคือบุญที่เราได้เสวยกุศล ผลบุญที่ ตัวเองได้สร้างได้ทำบารมีอันนี้เกิดขึ้นเพราะอำนาจของกุศล ยาวนานกว่าเยอะแยะ เนี่ยสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา ได้สมบัติแห่งความเป็นโภคทรัพย์เพราะตนเองทำทานทำศีล และแม้ที่สุดถึงภาวนา บุคคลใดหมั่นทำจิตของตนให้สงบได้ คนนั้นจะมีความสุขมาก ใจที่สงบนั่นแหละเย็นสุขเป็นสุขเพราะบุญที่ตัวเองได้สร้าง บุญจะเป็นเพื่อนสองรองรับจิตวิญญาณเราไปสู่สุคติภูมิ นี่คือสิ่งที่พวกเราญาติโยมทั้งหลายพึงสังวรไว้ว่า ไม่มีใครที่เกิดมาในโลกนี้ ที่จะ เกิดมาแล้ว ปรารถนาได้อย่างใจหวัง แต่สิ่งที่เราเกิดเราเลือกไม่ได้นี่แหละทำให้เราคิดพิจารณาและย้อนว่า เราต้องเลือกทำแล้วต่อไปนี้ อย่างญาติโยมมาวัดสันปยางหลวงมาสร้างทานศีลภาวนาบารมี มาสร้างมหากุศลนี่ไม่มีวันหาย บุญนั้นนี้จะไม่มีวันหายจะสืบต่อให้ท่านทั้งหลายมีความสุข ในโลกหน้าท่านนึกถึงบุญนี้ได้เมื่อไหร่ ท่านจะอิ่มใจท่านจะเป็นสุขท่านจะมีความ ลื่นเริงบันเทิงในบุญปีติเกิด ในบุญที่ตัวเองได้สร้าง เพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกองบุญกองกุศลของญาติโยมทุกคนที่ได้มาทำบุญ ถวายภัตตาหารในวันนี้พร้อมทั้งจะได้นำถวายห่มผ้าพระธาตุ เพื่อให้เป็นที่ป้องกันพยันอันตรายเคราะห์กรรมเวรทั้งหลาย ให้ได้อยู่ดีมีสุขตลอดจนถึง ได้ถวายปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอายุก็จะยืนนาน ได้ถวายมหาสังฆทานก็จะเป็นสมบัติติดตัวเราไปสู่โลกหน้า และจะได้ถวายผ้าป่าให้โรงพยาบาล ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ป้องกันพยันอันตรายโดยเฉพาะโรคาพยาธิทั้งหลายจะได้หาย ใครที่เจ็บที่ป่วยก็จะได้มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคาพยาธิ ดังที่พุทธเจ้าว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐซึ่งจะได้นำพาธรรมต่อไป วันนี้ก็ขอเอาบุญเอากุศลที่ญาติโยมได้สร้างเป็นบารมีกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงพ่อแม่ญาติวงวานเทพยดาเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรของทุกท่าน ผู้ทุกข์ยากลำบากหิวโหยผีเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญกุศล นำมาซึ่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ในการทุกเมื่อทั้งปวงตลอดกาลนาน และขอบุญนี้ตอบสนองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ ไปในการทุกเมื่อทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทอ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ญ